เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย คือวูบวะ เฮ้ย พ่อใหญ่เนี่ย เฮ็ดให้เสียวอยู่ได้ โอ้ พ่อใหญ่อายุ 60 บวกนะครับ ไปแล้ว พี่เอกนะครับ เปิดสนามหญ้าม้าฉุกเฉินนะครับ นี่ปลอดภัยนะครับผม เดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ นู่นนู่นนู่นกำลังไปรับพี่เอกนะครับ สนามหญ้าม้าอุบลนะครับ วันนี้อากาศดีมากนะครับ ตอนนี้นักบินกำลังทยอยมานะครับ กำลังไปครับ กำลังไป ไปบ่ถึง ไปบ่ถึง สายสั้นนี่ครับ เดี๋ยวไปช่วยพี่เอกนะครับ เป็นหยังวูบบ่ ฮะ หัวเทียนเปลี่ยนใหม่บ่เนี่ย โอ โอเคนะครับ พี่เอกปลอดภัย พี่เอกเอาเครื่องไปเก็บ เอ้ย โอ้ครับ เป็นไงมื้อนี้เฮา ไหวอยู่บ่ ฉุกเฉินเลย ลำหนึ่ง
วันนี้ได้
ได้เนาะ เดี๋ยวคอยดูอาจารย์โอนะครับ แต่งเครื่องอยู่ครับ เออ นักแข่ง <laughs> นักแข่งอาร์ตนะครับ นี่มาเหมือนกันนะครับ เพิ่นนี่มาหลายเทื่อแล้ว แต่บ่ฮู้ทางเข้าแนวใดหมู่นี่ยังว่า
เอา
บ่ หัวหน้าอาร์ตนะครับ นักแข่ง นักแข่ง อาจารย์ อีหยังนี่ โอ้ย ไปเฟิร์สให้ลูกศิษย์เด้อ เครื่องอ่ะ เดี๋ยวรอเฟิร์สนะครับ ไหวไหมครับ ไหวไหม ไหวเนาะ ฉุกเฉินไปแล้วนะหนึ่งลำ <laughs> ทหารอากาศอุกนะครับ เนี่ย กำลังจะขึ้นบินนะครับผม เดี๋ยวรอชมนะครับ ครับ อาจารย์พร ช่างพร เป็นไงวันนี้ โอเคอยู่บ่ ฮะ เปิดสนามเลยนี่ อย่าฉุกเฉินเด้อ เว้ย <laughs> เดี๋ยวคอยดูช่างพรนะครับ เดี๋ยวทดสอบเครื่องนะด้วยนะครับ เครื่อง VR เฮ็ดหยังครับ จูนบ่ เอ๊ะ ว่าซั่นเนี่ย จะเห็นทรงคือจูนนะ โอ้ เปิดสนามทุ่งหญ้าม้านะครับ ตอนนี้เทศกาลการบินมาแล้ว เอาสัมภาษณ์ เอาสัมภาษณ์ อุบล
ยังเป็นสนามบินน้ำอยู่
สนามบินน้ำอยู่เนาะ ตอนนี้ ไหนกินข้าวป่านะครับ นี่แม่บ้านเรา
เข้าใจกลางยังไม่ได้นะครับ
อีกคาดว่าอีกประมาณเท่าไหร่ครับ จะหายหมดนับน้ำ ประมาณอาทิตย์เนาะ น่าจะอาทิตย์หนึ่งนะครับ จาม อ่ะเฟิร์สเครื่องนี้ใช่ไหมครับช่างพร ทำอะไรไปบ้างเลยเนี่ย
เครื่องที่สองศรีสะเกษ
อ๋อลองจะฝากเฟิร์ส
เครื่อง
ลองเครื่องนะครับ ตรงนี้ เป็นยัง modify ใหม่เนาะ modify ใหม่นะครับ เดี๋ยวช่างพรจะ first ให้ดูนะครับวันนี้ VR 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 พาเพลินบาร์เอสนะครับ
ใส่ชุดไฟใหม่
ชุดไฟใหม่ มีอย่างแน่เฮ็ดไป
ชุดไฟใหม่โครงใหม่
โครงใหม่ โครงใหม่บ่เนี่ย โอ้ เนี่ยมาทานถูกวะ ห่วยห่วย ถือคันเร่งวะ ถือคันเร่งบ่ เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอย่ามาเสียวนะอย่าบูบนะ เฮ้ย กกไม่ไปแล้วนะบุญ
โคตรแห้ง
ชูเอวเงาๆซอยมัน อย่าผ่อนติล่ะ อิหยังครับ เฮ็ดอิหยัง เฮ็ดซุ่มบ่ ตั้งเต้นบ่ <laughs> เฮ้ย แนวไหนนี่ โอ้ย พี่เอกจัดการ
ถือกี่ตมซ้ำ
โอ้ย ตั้งเต้นตั้งซุ่มหมดเลยนี่ โอ้ย ปกหน้าปกตา
โอ้ย ติดตั้งมาหก
โอ้ย เป็นไงอาจารย์ เกือบแล้วใช่ไหม
รอสนามดีๆสนามยังไม่เท่าไหร่
ดีแล้วดีแล้วเนาะ
เกิดเครื่องดับมีปัญหามันจะตามยาก
เมื่อกี้เพิ่มวิ่งอีกน้อยหน่อยนะครับล่มมันล่ม
วิ่งเองวิ่งเอง
เมื่อกี้เนี่ย
ไม่ได้ลากแล้วนะ
นี่แหละแบบนี้ดีดีดี เหมือนเมื่อกี้ ล่มมันยังแซงหนาอยู่
สู้ไม่สู้
เอาอีกรอบนึงไปไปสิคำ มันเป็นจังได คือขึ้นยากขึ้นซ่าแท้ เอ้ย พี่เอกพี่เอก เป็นไงเป็นไงเนี่ย
ดีครับ
สุดยอดไหมเปิดสนามอันที่ไหนเนี่ย
มาครับ
หนองยามาครับ
ต้นปี66
วันที่เท่าไหร่12 เดือน 11 66นะครับ ตอนนี้ใครจะมาเที่ยวก็เชิญได้นะครับ
ฤดูกาลใหม่ ต้องที่25เราจะเข้ากันทุกปี ไปเอกตัวคน
ไปเอกตัว
ทายตะมองทายตะมองแข็งไม่มา โอ้ย ตายมองแข็ง
ใครจะมาเที่ยว ใครจะมาเที่ยวกระดุมเงินกระดุมทองนะ น่าจะประมาณสิ้นเดือนนี้นะครับ แต่ตอนนี้ร่มบินมาแล้วนะครับเสาร์อาทิตย์ ใครจะมาถ่ายรูปก็ขอเชิญมาถ่ายได้นะครับที่ทุ่งหญ้าหมาอุบลนะครับ มีนักบินร่มบินด้วยนะครับ วันนี้มีปิ้งย่างนะครับเนี่ยบินเสร็จแล้วก็มาปิ้งย่างกันนะครับ meeting พารามอเตอร์อุบลราชธานีนะครับใครอยากสนใจติดต่องานก็ติดต่อได้นะครับ รับบินนอกสถานที่นะครับ มีกงมีงานก็ติดต่อมาได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้สุดยอดมากขอบคุณมากครับ